สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกนะจ้ากับสาวเทิงดงคนชัยภูมินะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีก มื้อนี้สิพามากินไอ้แกงขี้เหล็กเนาะจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่หนัง ใส่บักแข้ง ใส่อีตูลาวเนาะจ้า น้ำยานางข้นๆพู้นน่ะ ตำบักพริกใส่เผ็ดๆ น้ำปลาแดกนัวๆ เบิ่งหนังเด้อจ้าพู้น หนัง อู้ยแต่แซ่บบ่จ้ะ ร้อนๆ กระบองปลาแดกก็มีผักเนาะจ้ะกับข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า พู้นน่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่เต็มติกติบดอกมื้อเนี่ย <laughs> เครื่องติบ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อแซ่บๆเบิ่งดูพู้นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลี อยากหลายแม่จ้าอยากหลาย โอ้ย ในกล้องมันคือเป็นทรงมืดๆ เห็นบ่จ้าเห็นบ่อืมพู้นน่ะโอ้ย ใส่หนังใส่ผักขาพร้อมเด้อจ้าผักขาผักขาภาษาไทยเขาก็เรียกว่าชะอมนะจ้ะ ใส่อีตูลาว อีตูลาว กับแมงลักนั่นล่ะจ้ากับบักแข้งเนาะ ขาดบ่ได้ใส่บักแข้งถ้าใส่บักแข้งนี่แซ่บ แซ่บอีหลีจ้า เอานำเลยเนาะจ้ะนำเลยเนาะหิวข้าวแล้ว <laughs> น้ำยานางข้นๆซดซะแล้วบัดนี้ อืม นัว ผู้ใดมักขมก็ต้มน้ำเดียวนะจ้ะผู้ใดมักกัน จืดแหน่ก็ต้มสองน้ำสามน้ำนะจ้ะอันนี้ต้มสองน้ำจ้ะยังขมอยู่ ขมหน่อยนึง แต่นางน่ะมักกัน ขมแม่จ้ะ มันยังแซ่บ อืม ขมพอดีจ้ะ นางก็มักขมก็เลยอั่นบ่ต้มจืดคัก บองปลาแดก อืม แซ่บ สมอยากอยู่ ขมพอดีเลย ใส่ตู้เข้าไปนี่โอ้ยหอม คำใหญ่ๆโลดเนาะจ้ะ คำน้อยมันบ่แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อพุ่นน่ะ ใส่หนัง พอดีแล้วจ้าบ่ต้องต้มเปื่อยคักเด้อหนังมันบ่มันสิบ่ได้หยำคันเปื่อยหลายก็ได้ <laughs> มักมักพอดีหยำล่ะจ้ะมันจั่งมันจั่งแซ่บ อืม เบิ่งคำเข้าเลยจ้ะคำบักใหญ่ <laughs> คำน้อยมันบ่แซ่บ อื้อสมอยากคักจ้ะ อืม แซ่บ บอกไปแล้วก็แซ่บแซ่บจ้ะ คำนี้บอกตำนานคุยคุยนี่แฮ่งสิคักจ้ะ หาซื้อบ่ได้ ตำนานบอกกัน ถั่วแปบที่เขาเอิ้นถั่วแปบเด้อเนาะ คุยกินกับอันบองปลาแดกนี่คักขนาดแซ่บ อยู่นี่บ่มีขายไหมจ้ะ จั่งซั้นก็สิซื้อมาอยู่มาคุยกิน กินเล่น บองปลาแดกคล้ายๆคือจั่งเมี่ยงข่านี่แหละจ้ะ ใส่ข่าหลายๆแซ่บๆ อืม อือนะ อืม โทษด้วยจ้ะ <laughs> เนี่ย อืม อืมคุย อืมหมดแล้ว ยังแต่น้ำ กับข้า <laughs> อืม อืมอีกกำหนึ่ง อืม แซ่บ เอามื้อนี้ก็พามากินอั่นแกงขี้เหล็กเนาะจ้า จั่งใดก็ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนางสาวเทิงดงคนชัยภูมิแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า สวัสดีจ้า